ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสู่ช่องเจสซี่ค่ะวันนี้อยู่เกม Supervillain Wanted นะคะ บอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนว Idle นะคะ เป็นเกมใหม่ล่าสุดเลยนะ ซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าปัจจุบันเนี่ยเกมแนว Idle เนี่ยบอกเลยว่าเป็นกระแสค่อนข้างมากเนาะ เพราะว่าเล่นง่ายนะคะ แล้วก็เล่นเพลินนั่นเองนะ โดยที่เกม Supervillain Wanted นะคะ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนว Idle เนาะ สามารถเปิด auto นะคะให้น้องเขาเล่นแบบนี้นะ เหมือนที่เจเปิดให้เพื่อนๆดูตอนในหน้าจอตอนนี้จะเห็นได้ว่าหน้าตาน่ารักนะคะ ปุ๊กปิ๊กนะคะ ดีไซน์สวยงามเนาะ แล้วก็จริงๆเกมนี้เนี่ยออฟไลน์ก็เล่นได้นะคะ ก็คือไม่ว่าจะเปิดจอทิ้งไว้หรือปิดจอเนี่ยก็สามารถฟาร์มได้เนาะ แล้วก็กลับมาเนี่ยก็ได้รางวัลนะคะ แล้วก็ค่าประสบการณ์นั่นเองนะ โดยที่เกมนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีจุดเด่นหลายอย่างมากนะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเกม Supervillain Wanted เนี่ยมันมีจุดเด่นอะไรบ้าง ทำไมถึงบอกว่าเล่นง่ายเล่นเพลินนะคะ แล้วมันน่าสนุกยังไงนะ ถ้าคนอยากรู้แล้วกดไลค์คนละ1ไลค์นะ แล้วก็ไปดูกันเลย มาทุกคนก็สำหรับเกม Supervillain Wanted นะคะ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเปิดให้โหลดแล้วเนาะทั้งใน Android เองแล้วก็ใน iOS เองนะคะ เจจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะ จะสามารถไปกดโหลดกันได้เลย หรือว่าใครที่ชอบเล่นในคอมนะคะ โหลดผ่าน LD ก็ได้เหมือนกันนะ นี่อันนี้เจมาเล่นในโทรศัพท์ให้เพื่อนๆดูนั่นเองนะ ซึ่งเกมนี้นะคะต้องบอกว่ามีจุดเด่นหลายอย่างเนาะ ระบบหลายอย่างวันนี้เดี๋ยวเจมาสรุปให้ฟังว่าเกม Supervillain Wanted เนี่ยนะคะ มันเป็นเกมประมาณไหนเนาะ แล้วก็มีจุดเด่นระบบอะไรบ้างนะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้คือด้วยความที่น้องเขาเป็น Idle เนาะ น้องก็จะมีความแบบว่ามันก็จะ auto เล่นไปเองได้เรื่อยๆนะ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่มีแค่ระบบ auto นะจ๊ะ ตัวละครเจเนี่ย ตอนนี้คือเลเวล 53 นะคะ Just Jay พลังรายละเอียดโดยรวมนะคะ พลังโจมตีอยู่ที่ประมาณ 900,000 นะ นี่รายละเอียดก็ประมาณนี้ ซึ่งรายละเอียดของพวกเนี้ยมันมาได้มาจากนี่ทุกคน เจใส่ของอยู่นะมีทั้งแบบว่าอาวุธเองนะคะ กระเป๋าถุงมือนะคะ รองเท้าหูฟังทุกคน ดูดิ มีเสื้อผงเสื้อผ้านะคะ ตกแต่งสวยงามนะ ซึ่งไอ้ของพวกนี้มันสามารถได้รับนะจ๊ะมาจากในส่วนของการนี่ค่ะทุกคน นี่ตรงนี้นะมันคือในส่วนของเครื่องพิมพ์อุปกรณ์นั่นเอง เราสามารถเล่นไปสักพักหนึ่งเนาะ มันสามารถกด auto ได้ด้วยนะแล้วเรากด auto ได้นะ ตรงนี้ ซึ่งเราจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะให้เครื่องพิมพ์เนี่ยมันพิมพ์ของนะคะมาให้เราใส่เนี่ย สามารถเลือกได้เลยว่าเกรดมีอะไรบ้าง ซึ่งก็เริ่มตั้งแต่ Common Uncommon Rare Epic Legendary Mythic นะคะ แล้วก็ Immortal นั่นเองนะ ซึ่งเจ๊ก็เพิ่งได้ใส่ของประมาณแบบ Uncommon ของ Rare นะคะ ซึ่งของที่เราจะได้มาเนี่ย ความแบบว่า rare ของมันเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเลเวลของตัวเครื่องพิมพ์ด้วยนะทุกคน เครื่องพิมพ์อุปกรณ์เนาะ แล้วเครื่องพิมพ์ตัวนี้มันจะใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าแบตเตอรี่นะคะ ก็คือเนี่ยตัวเนี้ยชึบนะคะ กดมาแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะพิมพ์นะคะ อุปกรณ์ใหม่ๆให้เรานั่นเองนะคะ โดยที่อุปกรณ์ที่ระดับสูงขึ้นก็จะทำให้เราเก่งมากขึ้นอย่างเนี้ย ตอนเนี้ยเจใส่ของแบบว่าสีฟ้าใช่ไหม ถ้ามันได้ของสีเขียวใช่ไหม เจก็กดแยกทิ้งนะคะ เพราะว่าเราไม่ใส่ของที่กากกว่าที่เรามีอยู่แล้วไงทุกคน แต่ว่าใครจะมานั่งกดตลอดใช่ปะ เราก็สามารถกด auto ได้ แล้วเราก็เลือกนะ เจเลือกของ uncommon เท่านั้นนะคะ แล้วก็เลือกให้มันเป็นคูณ2ก็กดเริ่มสุ่มไปแบบนี้นะ มันก็จะทำการสุ่มแบบ อัตโนมัติเนาะสุ่ม auto ให้เรานั่นเองนะซึ่งคือตัวเครื่องพิมพ์ตัวเนี้ยเนี่ยถ้ามันได้ของที่ดีกว่านะคะหรือว่าได้ของตามที่เรากดเลือกไว้นะคะมันก็จะมาถามเราว่าจะใส่อุปกรณ์ใหม่ไหมนะถ้าจะใส่เจ๊ก็กดสวมใส่นะแบบนี้ชึบมันก็จะเปลี่ยนแล้วของเก่าเราก็กดย่อยได้เลยนี่ประมาณนี้ง่ายนิดเดียวนะไม่มีเวลาก็เล่นได้นั่นเองเป็นไงล่ะทุกคนซึ่งมันไม่ได้มีแค่ในส่วนของระบบนี้นะทุกคนมันยังมีระบบที่เรียกว่านี่ฮะรางวัลออฟไลน์นั่นเองนะโดยที่เครื่องพิมพ์เองอะ ถ้าเราไม่อยู่อะเราก็สามารถให้มัน auto ไปเรื่อยๆนะคะแล้วเราก็กดกลับเข้ามาเราก็จะสามารถได้รับรางวัลออฟไลน์ได้ด้วยซึ่งตัวเลเวลของเครื่องพิมพ์เนี่ยก็มีผลด้วยนะว่าเราจะได้รางวัลอะไรยังไงนะก็พยายามอัพตัวเลเวลเครื่องพิมพ์เนี่ยให้สูงๆมากขึ้นเนาะมันก็จะได้ยิ่งได้ของดีโดยที่เครื่องพิมพ์เกียร์มันจะใช้เขาเรียกว่าแบตเตอรี่นะคะซึ่งแบตเตอรี่มันก็สามารถ drop จากการต่อสู้เนาะหรือว่าผ่าน quest อะไรเงี้ยเราสามารถเอาเครื่องสามารถเอาแบตเตอรี่เนี่ยมาใช้สำหรับพิมพ์อุปกรณ์ได้นั่นเองนี่แล้วอุปกรณ์แล้วเครื่องพิมพ์ก็จะพิมพ์ในส่วนของแบบอาวุธชุดเกราะเครื่องประดับอะไรให้เราเนี่ยพิมพ์ออกมาของดีๆแล้วก็กดสวมใส่แล้วก็ทิ้งอันเก่าไปประมาณนี้นั่นเองนะซึ่งเราสามารถกดย่อย auto ได้ด้วยนะถ้าแบบทุกคนแบบขี้เกียจกดหลายๆรอบเนาะและถัดมานะคะเพื่อนๆน่าจะเห็นเจกดเข้ามาหน้านี้รอบหนึ่งแล้วเนาะต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกมนี้คือมันมีการจัดทีมด้วยนะทุกคนซึ่งตัวที่จัดทีมเราจะเรียกว่าเหล่า villain นะคะหรือว่าวายร้ายนั่นเองแต่เราก็จะมีตัวละครหลักของเรานะคะหรือว่าตัวละครกัปตันเนาะสามารถเลือกได้1ตัวนั่นเองนะทุกคนอย่างตัวละครกัปตันของเจนะคะเจก็เลือกเป็นตัวผู้หญิงนะคะซึ่งมันสามารถปรับเปลี่ยนได้นะ แต่ตอนเนี้ยเจอยู่ T9 Junior ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเพื่อนๆเริ่มเล่นเข้ามามันจะอยู่ในส่วนของ T1 ซึ่งมันก็จะอัพเลเวลไปเรื่อยๆนะคะวิธีการอัพก็คือจะใช้เหรียญความดีในการอัพเนาะซึ่งเราสามารถเก็บได้จาก การแบบเข้าไปฟาร์มใน quest ในอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันทำยังไงตอนแรกเนี่ยมันจะขึ้นมา T1 ก่อนเราก็ต้องพัฒนานะคะความเก่งกาจขึ้นเรื่อยๆนะโดยที่แบบกดตัวละครนะคะแล้วก็สามารถกดอัพได้นี่ ให้ตัวเราเก่งขึ้นมันเป็นสไตล์ Idle แบบทั่วไปเลยใครเคยเล่น Idle ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะคล้ายๆกันก็กดอัพไปชึบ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 นี่แบบนี้เนี่ยให้เราตัวเราเก่งขึ้นเองนะไม่ค่อยมีเวลาเล่นเกมแต่ก็ยังอยากเล่นเกมแต่ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรก็ Supervillain Wanted ได้เลยเหมาะกับคนไม่มีเวลาที่อยากเล่นเกมนะแล้วเกมสนุกแล้วก็เพลินด้วยข้อมูลตรงเนี้ยจาก T9 ไป T10 นะคะรีวิวการเลื่อนตำแหน่งเนาะ Junior ไป Senior ต้องใช้อะไรบ้างก็จะมี quest กำจัด monster นะคะย่อยอุปกรณ์รับเหรียญนะคะแล้วก็เลเวลตัวละครถึง50ก็จะสามารถอัพไป T10 นะคะหรือว่า Senior ได้ซึ่งมันมีสูงสุดถึง T15 เลยนั่นเองทุกคนแต่ว่าตั้งแต่ T14 ขึ้นไปอ่ะเพื่อนๆจะสามารถเปลี่ยนอาชีพได้เนาะซึ่งตัวละครเกมนี้ก็จะมีทั้งหมดประมาณ5ท่านั่นเองนะจ๊ะก็คือแสงมืดน้ำไฟไม้นั่นเองนะซึ่งถ้าสมมติเรา เลเวล14 ไม่ใช่สิ T14 นะคะ เราสามารถเลือกได้เนาะว่าเราจะเอาแบบธาตุอะไรเนาะ แล้วก็ค่า skill Active แล้วก็ Passive เนี่ยก็จะได้รับต่างกันนั่นเองนี่ และถัดมาเนาะเราพูดถึงกัปตันแล้วเรามาดูลูกทีมเราบ้างดีกว่า เจมีตัวละครค่อนข้างเยอะนะ คือเจก็ไปเติมมานะนี่ตัวนี้โคตรเท่นะ แล้วดูท่าทางเขาเป็นแบบฮึบฮึบฮึบน้องทำท่าแบบเนี้ย น้องน่ารักมากเลยน้องคนนี้ชื่อลีน่านะธาตุความมืดนั่นเอง ซึ่งตัวละครนอกจากตัวเราจะมีธาตุ5ธาตุแล้วเนี่ย น้องๆนะคะเหล่าวายร้ายหรือ villain ของเราเนี่ยที่สามารถจัดได้สูงสุดถึง 6 ตัวใน 1 ทีมเนี่ยก็มีทั้งหมด 5 ธาตุเหมือนกัน ก็จะเป็นแบบว่าแสงมืดเนาะน้ำไฟไม้เหมือนกันเลย แล้วก็จะมีระดับความ rare นะจ๊ะ ซึ่งก็จะเริ่มจาก Common Uncommon Rare Epic Legend นะคะ ตัวนี้จะก็เป็น Legend เลยเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปสุ่มด้วยวันนี้ นี่เป็นไงล่ะ ซึ่งตัว Legend นะคะก็จะมีแบบว่าเอฟเฟกต์ค่า status พื้นฐานที่ค่อนข้างสูงเนาะแล้วก็บอกเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยนอกจากธาตุที่แตกต่างกันแล้วเขายังมี skill ที่แตกต่างกันด้วย อย่างน้องลีน่าคนนี้เนี่ยน้องแบบว่าเปล่งพลังแห่งเสียงเพลงที่ส่องสว่างส่องแสงพอนะจ๊ะไม่ต้องสว่าง สร้างความเสียหาย 1,470.1% ให้กับศัตรู 7 ตัว นี่คือตี target หมู่นะคะ AOE จะจัด และเพิ่ม skill damage ของพันธมิตร 10%เป็นเวลา 10 วินาที คือน้องตัวเนี้ยนอกจากสร้างความเสียหายได้แล้วนะคะ น้องยังสามารถ buff เพื่อนได้ด้วย นี่นะคะน้องแต่ละตัวคือมีเอกลักษณ์มาก แล้วก็ skill ต่างกันนะคะ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนาะ skill ที่แบบไม่เหมือนกันเลยนะในแต่ละตัว ท่าทางน้องก็กวนด้วยนะ น้องแบบฮึบฮึบฮึบนะ น้องดูน่ารักค่ะทุกคน เดี๋ยวจะลอง limit break ให้ดู ซึ่งการ limit break เนาะก็จะใช้ในส่วนของตัวไอเขาเรียกอะไรอุปกรณ์ limit break ตรงนี้นะคะ item limit break เดี๋ยวเจขอหาตัว love love เจก่อนนะ เจจะ limit break ตัวไหนดีนะ จริงๆเจก็ชอบน้องตัวนี้อยู่นะ เอานี้ดีกว่า limit break ป้าย เลือกทะลวง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด skill ข้ามขีดจำกัดน้องได้โบนัส attack speed ของพันธมิตรเพิ่ม 1.5% นั่นเอง นี่แต่ละตัวก็แบบไม่เหมือนกันด้วยนะทุกคน เราสามารถเลือกได้ แล้วก็นอกจากในส่วนของ villain เองนะคะ เรามี sidekick ด้วยนะ ซึ่ง sidekick จะเป็นอะไรประมาณแบบว่า feeling ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของเรา ซึ่งจริงๆแล้วน้อง sidekick เนี่ยก็สามารถใส่ได้ถึง 6 ตัวในทีมนะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เจใส่ villain นะคะ มาแบบ 6 ตัวแล้ว ครบทุกตัวแล้ว แต่ฝั่งข้างล่างอ่ะ มันเจไม่ได้ใส่ sidekick ครบ 6 ตัวนะคะ เพราะว่าเจเพิ่งมี 1 ตัวนะก็คือน้องเบบี้ตัวนี้เนี่ย น้องเขาชื่อว่าเบบี้แท็บบี้นะคะ ซึ่งไอตัวแท็บบี้ตัวเนี้ยเหมือนเจน่าจะได้มาจากแบบในส่วนของ drop มาจากแบบไข่อะไรประมาณนี้ ซึ่งตัวเนี้ยซื้อขายไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ย มีตัวละครแบบเขาเรียกอะไรแบบที่สุ่มมาจากในเว็บไซต์เดี๋ยวจะทิ้งเว็บไซต์ให้เว็บไซต์เนี่ยตึ๊ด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 นะคะ คือมันจะสามารถเอาไปซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ ซึ่งเหมือนกับมีระบบ NFT เข้ามาในเกมเนาะระบบซื้อขายแลกเปลี่ยน ซึ่งต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วอะเกม Super Villain เนี่ย Wanted เนี่ยมีฟีเจอร์ที่เป็นเว็บ 3 อยู่ด้วยนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราอยากได้ตัว sidekick เราต้องไปเปิดแคปซูลหาสัตว์เลี้ยงหรือ sidekick นั่นเอง ซึ่งถ้าเราเปิดเสร็จปุ๊บ เราจะได้ครอบครองเนาะมาเป็นในส่วนของตัว NFT เลย ซึ่งสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนได้นั่นเองนะ เป็นไงน้องน่ารักอ่ะทุกคนดูดิมันน่ารักมากเลย แล้วตัวนี้จริงๆ ไม่ใช่น่ารักอย่างเดียวนะจ๊ะ เพราะว่ามันมีในส่วนของ Passive ที่ทำให้แบบเพิ่มความเร็วการโจมตี 1.5%มีอัตรา combo 0.75 ประมาณนี้ เพิ่ม ATK Speed 10%สำหรับ The Villain ที่ติดตั้งเนาะ ดีมากเลย น้องน่ารักด้วย น้องเป็นแมวน้อยแบบดูดแบบ น้องเป็นแมวผ้าอ้อมอ่ะทุกคน <laughs> น่ารักอ่ะ จริงๆ ระบบมันก็ค่อนข้างเข้าใจง่ายนะ อันนี้กดให้ดูในแผนที่โลกเนาะ เราสามารถสำรวจแผนที่โลกได้นี่ทุกคน เราก็สามารถกดมาตีบอสเคลียร์บอสได้นะ นี่ซึ่งมันก็จะแบ่งเป็น phase phase ไปเนาะ บท 1 บท 2 บท 3 นะ นี่แต่ละ phase เนาะ ก็มีหลาย phase อยู่นะทุกคน จะยังไปไม่ถึงไหนเลยนะคะ วันนี้เพิ่งตีบอสไป นี่บอสตัวนี้ก็มีโอกาส drop ไข่ด้วยนะ เป็นไข่ sidekick เนาะหรือว่าไข่สัตว์เลี้ยงนั่นเอง และนอกจากนั้นทุกคนมันยังมีในส่วนของ quest รายวันเนาะหรือว่า dungeon นะคะ คลิกเข้ามาแบบนี้ก็จะเห็นว่าหน้าต่างเนาะในส่วนของแบบ quest ต่างๆ มีแบบ Go Rush มีแบบBrave Citizen อะไรประมาณนี้ ซึ่งของที่ drop ในแต่ละดันก็ไม่เหมือนกันนะ อย่างดันแรกได้เหรียญทองเนาะ ดัน 2 ได้เหรียญในการเลื่อนตำแหน่งนะคะ ดัน 3 ได้แบตเตอรี่ ดัน 4 ได้ตัวผู้ทำลายขีดจำกัดเนาะ ดัน 5 ได้ตัวเร่งเวลาเอาไว้แบบว่าเราจะเอาไว้เร่งเวลาอะไรเงี้ย แล้วก็ดันสุดท้ายไม่ใช่สุดท้ายสิ ดันตัวการแข่งขันพลังต่อสู้เนาะก็ได้แบบเพชรแบบฟรีอะไรประมาณนั้นนะ ซึ่งเราก็สามารถมาแบบมากดเคลียร์ได้เนาะโดยที่แบบเราก็ต้องปั้นตัวปั้นทีมให้มันเก่งเพื่อที่เราจะเคลียร์ดันต่างๆ ได้ แล้วก็ถ้าสมมติว่าแบบเพื่อนๆเคลียร์ครบแล้วอยากได้แบบโบนัสในการเคลียร์ก็สามารถกดดูโฆษณาได้เนาะแล้วก็กดเคลียร์ได้ประมาณนั้น ซึ่งเจซื้อแพ็คเรียบร้อยนะคะแพ็คปิดโฆษณาสบายใจมาก คุ้มมากทุกคนคือมันเล่นสนุกแล้วก็เพลินคือแบบตอนแรกว่าจะโหลดมาเล่นฆ่าเวลา แต่ไปมาคือแบบหาเวลามาเล่นเพราะมันสนุกเกินนะอ๋อแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะคือเราอ่ะสามารถแบบว่าเข้าไปในเว็บไซต์เขาได้ด้วยนะ เพื่อที่จะแบบดูในส่วนของสัตว์เลี้ยงเนาะหรือว่า sidekick ของคนอื่นๆนั่นเองมันจะขึ้นใน dashboard นะคะเราสามารถไปกดดูได้ว่าเฮ้ยตอนนี้ใครมีสัตว์เลี้ยงอะไร แล้วก็แบบจริงๆสัตว์เลี้ยงเขามีเยอะมากตัว sidekick เขาอะเอาไว้คอยแบบ up เขาเรียกอะไร เพิ่มโบนัส passive ให้กับทีมเนาะก็สามารถเข้าไปดูได้เดี๋ยวจะทิ้งเว็บไซต์ให้อย่าลืมไปกดดูกันทุกคน และก็สิ่งที่พลาดไม่ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีกาชามันล่อ Just Jay ได้เสมอทุกคนนี่ อันนี้เขาจะเป็นแบบว่าคอนเซปต์ทำอาหารกลางป่าเพื่อล่อเหล่า villain นี่เป็นไงล่ะทุกคน มันเท่นะเว้ย คือตัวเราอ่ะก็จะแบบ มาค้นหาส่วนผสมใช่ปะแล้วก็จะมานั่งทำอาหารกลางป่ากันเว้ยแล้วพอทำอาหารมีกลิ่นหอมใช่ไหมมันก็ล่อเหล่า villain เข้ามาไงซึ่งในส่วนของการปรุงอาหารน่ะมันก็มีตั้งแต่ระดับแบบปกติใช่ป่ะแล้วก็เมนูพิเศษเนี่ยก็จะได้ตัวละครพิเศษด้วยทุกคนอย่างไก่ทอดกรอบนะคะแบบนี้ นี่มันก็จะมีโอกาสการันตีตัว legend นั่นเอง นี่ฮะมาดูได้เลยว่าใครขวัญใจตัวไหนก็มากดเอาแน่นี่โคตรเท่โคตรโหดโคตรอันตราย แล้วก็อย่างสูตรถั่วทุกรสชาติอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบว่า ไม่ได้การันตีเนาะแต่ว่าก็มีแบบเพิ่มลงเพิ่ม rate นะถ้าเราเปิดเยอะๆอะทุกคนตัวอาหารเราอะมันก็จะเปลี่ยนแล้วเว้ยจากตัวเมนูในแต่ละเลเวลอะเนี่ยทุกคนเลเวลแรกมันจะเป็นแบบเนี้ยข้าวโพดปิ้งอะ uncommon ออก 18% common ออก 82 แล้วก็ไม่มีโอกาสได้ ตัว tier อื่นใช่ป่ะแต่ถ้าเราแบบกดเรื่อยๆนะคะจนเลเวลมัน up ปุ๊บ มาเป็นขนมปังอะโวคาโด rare นะคะมี rare ขึ้นมาเกิดขึ้นเนี่ยนี่แล้วถ้าเรา tier 3ปุ๊บ corn dog นะคะ rare ออก 7% นะจ๊ะ tier 4ปุ๊บทาโก้ epic ออกนะ แล้วก็ถ้าไปเลเวล5ไส้กรอกย่าง epic นะ 1.80 นะจ๊ะ เลเวล6แฮมเบอร์เกอร์เอาดิเลเวล7ลาเมนชาชู legend ออกนะการทำอาหารได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะนี่เราก็มานั่งทำอาหารกันกลางป่าไว้แล้วก็เอาละ villain โผล่นะฮะ villain โผล่มาปุ๊บ ยังไงโผล่มาอีกเฮ้ยมีตาสีฟ้าว่ะตาสีฟ้าก็คือน้องคนนี้เนี่ย น้องอะไรอะซีไซล่าเหรอซีไฟล่าไม่แน่ใจนะฮะ สร้างลมกระโชกสีน้ำเงินตุ๊ดตุ๊ดก็โอเคแต่เจมีตัว legend แล้วอะดิ อันนี้ roll นี้ไม่ออกเลยว่ะ ไหนดูดิ เปิดไปเรื่อยๆโอ้โห roll นี้ก็แห้งกัก แห้งกักไหนดูดิ แห้งกักกว่าเดิมอีกอุ้ย ไหนดูอุ้ยสีฟ้ามาทุกคนออกมาเป็นโอ้น้องคนนี้น้องเจมีนี่คาซันด้านะโจมตีความเสียหาย 259.6โอ้อันนี้มีตัว debuff ด้วยนะคะลดความเร็วโจมตีลง ค่อนข้างเจ๋งข่าวจั๊ว อีกโอ้โหเยอะอยู่นะอีกตั้ง200กว่า roll กว่าจะได้กดไป ซึ่งไอตัวส่วนค้นหาส่วนผสมนี้เราใช้เพชรซื้อก็ได้นะหรือว่าเราแบบมาฟาร์มเอาจากแบบข้างหน้านี้ก็ได้จะแนะนำว่า Super Villain เนี่ยเป็นเกม Idle ที่แบบภาพสวยน่ารักมากทุกคนแล้วคอนเซปต์มันดีอะแล้วมันมีระบบ NFT เผื่อใครที่แบบอยากเก็บตัวละคร sidekick อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแบบว่า มาเก็บสะสมกันได้นะประมาณนี้เดี๋ยวเจทิ้งลิงก์ไว้ให้เผื่อใครอยากดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันเนี่ยก็สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างได้เลยนะจ๊ะแล้วก็ add เพื่อนมาได้นะทุกคน ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าจีจะไม่รู้ว่ามัน add อย่างไรก็ตามเนี่ยมันกดถูกใจกันได้นี่ เนี่ยรหัสนี้นะคะ48เนี่ย add มาเลยนะจ๊ะเจอกันเจเจเดี๋ยวเจอกันตอนเป็น senior อ้าวมาที่นะบอกเลยว่าซื้อฉ่ำนะซื้อฉ่ำมากทุกคน เติมฉ่ำนะเพราะว่ารู้สึกแบบก็แค่30กว่าบาทไม่เห็นจะเป็นไรเลยรู้ตัวอีกที พระเจ้าช่วยนะคะอ่ะประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับเกม Supervillain Wanted นะคะเผื่อใครอยากโหลดมาเล่นด้วยกันก็สามารถที่คลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยเนาะเรียกว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะคือไม่มีเวลาก็เล่นได้เป็นเกมที่แบบคูลๆของคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลาอะไรประมาณนั้นหรือแบบ ก็มีเวลาแหละก็อยากเล่นเพราะมันแบบอยากเก็บตัวละครให้ครบเนี่ยสายที่แบบว่าต้องการแบบเก็บคอลเลกชันน้องให้ครบอะไรเงี้ยก็สามารถมาเล่นได้เพราะว่าน้องมันเป็นเกมที่ไม่ได้ยากเกินไปแล้วก็ไม่ได้ง่ายเกินไปแล้วเล่นแล้วมันก็เพลินอ่ะสบายๆเรื่อยๆนั่นเองนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้ไงฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เราเจอกันใหม่เมื่ออื่นมือ จ้า อาย